ในข้าวทอด ข้าวรวม มาเท ไม่มีแกบเนี่ยพี่มันจะเป็นลำหมดเลย
ลำหยาบ ไม่มีที่เลี้ยงกันที่ไก่
เราก็ขายสิ
อ่า
ขายลำ
เนี่ยเป็นลำหยาบไม่มีแกบอะ
ขายเขาได้
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้เลย <laughs> เป็นข้าวขัดนะครับรุ่นนี้มีตะแกรงขัดข้าวด้วยครับ อันนี้เป็นข้าวรวมข้าวครึ่งท่อนนะครับ อันนี้เป็นข้าวปลายละเอียดครับ อันนี้เป็นลำออกมาจากเครื่องนะครับเป็นลำหยาบ รุ่นนี้ไม่มีแกบนะครับบดลำหมดเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ลำเยอะเลยครับนี่ ทั้งหมด4อย่างนะครับ
You feel it, can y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 ou feel it, can